สวัสดีฮะทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะ เปิดประตูก่อนเลยอย่างแรก มันเห็นยาว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นยาอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้ แล้วกูตาลายปะ ประตูประตูประตู เอาน้องวีน้องวี น้องวีลงนะเอา ว้าย ขอบคุณฮะ เออตามมันไปเลย โอ้โหพี่ยูรินะฮะ ยูริแม่งเอาตัวแบบ นี่แหละคนที่ปกป้องเราได้ ยูริบอกกูไม่ได้จะปกป้องมึงโว้ย กูแค่อยากจูเฮ้ยตรงนี้มีกล่อง ตรงนี้มีอีกหนึ่งกล่องจำไว้นะ GR เดี๋ยวลืมนะ มีไหมพิธีตรงนี้เอ้ยมีว่ะมีว่ะ ปักไปก่อนเลย ยูริสู้ๆ ด่านนี้วีโรน่าเล่นได้นะเนี่ยด่านเนี่ยเอาจริง เพราะว่าแบบค้างคาวมันทิ้งไม่ได้เหมือนยีราตี ยีราตีมันยังแบบเอ้ยแบบพังหุ่นได้อะไรเงี้ย แต่อันนี้มันพังไม่ได้นะฮะ เฮ้ย อ๋ออยู่ข้างล่างเรา สู้ๆเด้อพี่ๆ น้องตั้งพิธีให้เด้อ ต้องเป็นตะปูเราไหมล่ะเอ้ยมันสีเหลืองมันทูบเฮียละ ถ้าตะปูต้องสีขาวทุกคน พี่ปิงไปช่วยกันตั้งพิธีน้องมาเดินทำอะไรจ๊ะน้อง ข้างบนนี้มีไหมวันเนี้ย โอ้พิธีอยู่อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยใกล้เกินไปปะ อุ้ย เกือบโดน อุ้ย ทุกคนเมื่อกี้แม่งหันไปเห็นพอดีเลยพอดีอะไรจังหวะ เอตรงนี้มีทูบแล้วเนาะเอานี่ไงตะปูเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยพิธีทำไมมันใกล้กันจังเลยวะ เดี๋ยวนะพิธีมันใกล้กันไปปะเนี่ย เฟยอีกแล้ว อ้าว ยูริมันเอาของเมมิวมาหรือเปล่าวะ ทำไมมันอันนี้ได้อะ ทุกคนเหมือนวันนี้จะไม่บักแล้วนะวันนี้อัปเดตมาใหม่ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่านี่เล่นตาแรกยังไม่เจออะไรเลยรู้สึกปกติอุ้ยยูริ พี่ยูริจะแตก ทูบหนึ่งโอเคตรงนี้ข้างล่างมีอีกหนึ่ง ดีว่ะตัวสบายดีว่ะ ตัวสบายจังเลยเนาะ สบายมากๆเลยนะฮะ ต้องระวังหลังไว้ทุกคน เพราะหลังไม่ปลอดภัย 9อ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ยเห็นไหมทุกคนถ้าเป็นตะปูมันจะเป็นสีขาวแบบเนี้ย โอ้ยเหี้ย วีโรน่าแม่งตกใจหมดเลย ปีแก ใกล้ๆแบบนี้มันอันนี้ไม่ได้จ้าน้องอย่าเมา กล้ามากเก่งมากเหี้ยสะดุ้งหมดเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวมันมาอีกก็ดู มาไหม อุ๊ย ใครเตก มีคนเตกนะฮะมีคนเตก ไป แล้วกูกำลังเปิดกรงอ่ะเมื่อกี้ งง มีวิธีแล้วแม่งจุดแม่งเลย ไปเลยละกันอุ้ยย่า ดีนะปักตะปูพอดีเลยไม่เจ็บ อ๋อมันใช้ skill ตัววิธี ไม่เห็นวะ <laughs> ไม่เห็นวะ ไม่เห็นก็ไปละจ้า ไม่เห็นก็ไปละจ้า พี่เดี๋ยวน้องช่วยหายา เพราะพี่โยริตายมากจากวันนี้เอ้ย โอ้เสียงซะแบบ สนั่นหวั่นไหวเกิน กล่องอยู่ไหนอีกวะกล่อง ไปเปิดพิธีนั้นดีกว่า เฮ้ยทำอะไรเนาะ ทำอะไรอ่ะ น้องเวโรป้า สวัสดีวะ สวัสดีคุณก่อนนะจ๊ะ เร็วกระดูกมันชาร์จมาอีก ป้าเวโรน่า แล้วเพื่อนหลุดก็ไม่กดรันกดสติ๊กเกอร์กันเลยเนาะ ก็กดบวกกันสักหน่อยสิ ที่มันเดี๋ยวยูริแน่เลย น้องสวดเองน้องสวดเอง แล้วพี่ถ้าอันนี้จุดปุ๊บเหลืออันนู้นโอเค ไม่เป็นไรเราหากล่องได้ ไป สวย เดี๋ยวพี่ยูริจุกนานอยู่เนี่ย ยูริเล่นเป็น ยูริมานี่มา น้องช่วยไหม อยู่ดีช่วยกูด้วยโว้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนกันวะเนี่ย ต้องรีบไปสวดแล้วทุกคน โอ้จำได้อยู่ไหนวะ เฮ้ย โอ้ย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  จะฆ่าอีวีแล้วหน้ามันยาก ฆ่ามันยากอ่ะอีวีโรน่า มันตีไปเป็นวงกว้างไงทุกคน ระวังด้วย มันฆ่ายากป่ะมันตีเป็นวงกว้างอ่ะพูดไงเดี๋ยววะมันต้องมีคนตันอ่ะ อ้าว อ๋อมีเลือด เตะไปอีกแล้วหนึ่ง ก็อยากสู้เลยแต่จะสู้ยังไงล่ะ นี่แหละประเด็น นะคือจะสู้ยังไง นี่บนนี้ไม่มีกล่องเอ้ยนั่นไงกล่องวิ่งผ่านมาได้ไงวะ เฮ้ย ทำไมมันรู้วะ เฮ้ย รู้ได้ไงวะ เอาดีเด้อ ว่าอาจจะใช้เซนก็ได้ จริงเหรอ เซนเนี่ยก็ตึงไปไหมล่ะ ยาไม่ออกเลยแฮะ ที่คนอื่นไปไม่ได้ยาดีจังเลยโอ้มันน้ำมนต์อีกแก น้ำมนต์อีกแก เพื่อนสู้ๆแป๊บนึงเด้อ เออได้ละ ว่าจะออกเพื่อนตายหมดละ โอ้ไม่เต็มได้นะฮะ มาเหรอ ว่าจะชาร์จเลยนัก มันจะชาร์จเลยนักมึง สองหมัดละ สองหมัดมาเลยฮะ แต่มันจะตายง่ายไหมนี่แหละประเด็นนะ น้ำวิ่ง เพื่อนจะเตะแล้ววะ เพื่อนบอกกูจะเตะกูมึงอีก เอ๊ะกล่องไปไหนหมด น้ำมูล เพื่อนบอกกูไปแล้วจ้า เอากูก็ไปเลยเด้อ เพื่อนขอโทษเด้อ เอามันออกทันได้ไงวะ อุ้ย มันออกทันได้ไง โอเคฮะทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปที่ผมทำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง GR แล้วก็ตีหมูกรอบของพวกเราไปด้วยนะครับฝากด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย